ก็ หลังจากออกมาจากจัตุรัสหนุมานก็มาเจอตลาดแบกดิน ตรงเลยถัดออกมาหน่อยนะครับก็เห็นมีว่ามีของขายเยอะแยะเลย เต็มไปหมดเลยมีร้านหลากหลาย น่าจะเป็นตลาดกลางคืนของเขาว่าตลาดร้านขายของที่ระลึกเมื่อกี้เราก็ซื้อปฏิทินโบราณ แล้วก็ ตุ๊กตาชนพื้นเมืองเผ่าเนวารีไปแล้ว ไปดูเรื่อยๆกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง ของเยอะแยะเต็มไปหมดเลยถ้าไม่เดินมาก็ไม่รู้ ครับเป็นสินค้า พื้นเมืองของก๊อปอะไรมีหมด โอ้ เยอะมากเลยนะครับ อ๋อ ก็กำลังเรียกลูกค้ากันอยู่ เป็นแนวยาวไปตลอดเส้นทั้งถนนเลยครับ ใครมากาฐมาณฑุก็แวะมาถนนเส้นนี้ได้ อยู่ใกล้ๆกับ หนุมานดูบาร์สแควร์ อ๋อนี่ก็คนขายชาวสิงสาวเผ่าเนวารี อ๋อ นี่ เฮ้นี้นะคนนี้อยู่วงเชิญยิ้มนะ อ๋อนี่ขายนี่ยกทรงของชาวเนวารี โอ้คนเต็มไปหมดเลย โอ้